สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp ก็จะมานำเสนอการใช้งาน FFmpeg โดยวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ FFmpeg ว่าคืออะไร ทำอะไรได้บ้าง ความสามารถของมัน แล้วก็วิธีการติดตั้งบน Windows นะครับ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นการใช้งานพื้นฐานการทดสอบการแปลงไฟล์วิดีโอนะครับ FFmpeg คืออะไร FFmpeg จะเป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการดำเนินการกับไฟล์เสียงและไฟล์วิดีโอครับ ซึ่งสามารถทำงานกับการแปลงรูปแบบไฟล์ แก้ไขคุณภาพ ตัดต่อ เข้ารหัสถอดรหัส และอีกหลายฟังก์ชันเลยครับ ที่ตัวนี้สามารถทำได้ สามารถปรับแต่งได้ในรูปแบบต่างๆครับ จะใช้งานในส่วนของพวกเป็นภาพ เป็นไฟล์เสียง แล้วก็เป็นวิดีโอครับ ความสามารถของตัว FFmpeg นะครับ ก็จะมีแปลงรูปแบบไฟล์ ตัวโปรแกรมจะสามารถแปลงไฟล์มัลติมีเดียจากรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบได้ครับ อย่างเช่น การแปลงไฟล์ เอ็ม พี สี่ ไปเป็นไฟล์ เอ วี ไอ อันนี้ก็จะเป็นของวิดีโอครับ ส่วนไฟล์เสียงก็จะเป็นอย่างเช่น แปลงไฟล์ เอ็ม พี สาม เป็นไฟล์ ดับเบิลยู เอ วี ครับ การปรับแต่งคุณภาพของวิดีโอนะครับ ตัวโปรแกรมสามารถปรับแต่งคุณภาพวิดีโอได้หลายวิธีครับ เช่น อาจจะเป็นเปลี่ยนขนาด การตัดต่อ ปรับสี เพิ่มตัวอักษร หรือเพิ่มความเร็ว หรืออะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการปรับแต่งคุณภาพเสียงครับ ตัว FFmpeg ก็จะสามารถปรับแต่งคุณภาพเสียงได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับระดับเสียง ตัดต่อเสียง ปรับคุณภาพ หรือการผสมเสียง แล้วก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบเสียงครับ ต่อไปจะเป็นการตัดต่อและผสมวิดีโอนะครับ FFmpeg ก็จะสามารถใช้ในการตัดต่อและผสมวิดีโอได้ โดยการตัดส่วนที่ต้องการ หรือว่าอาจจะเชื่อมส่วนต่างๆเข้าด้วยกันครับ หรืออาจจะสลับวิดีโอตามตำแหน่งและเวลาครับ และอีกอื่นๆครับ การสกัดเสียงและวิดีโอครับ ตัวนี้ก็จะสามารถดึง อาจจะดึงแค่เสียงจากวิดีโอออกมา หรืออาจจะดึงแค่เป็นภาพของวิดีโอออกมาได้ครับ การสร้างสตรีมสด FFmpeg ก็สามารถใช้ในการสร้างสตรีมสดของวิดีโอและเสียง ทำให้สามารถสตรีมวิดีโอและเสียงได้ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ครับ การทำงานแบบอัตโนมัติ ตัวนี้จะสามารถตั้งให้ทำงานอัตโนมัติได้ครับ ด้วยการใช้สคริปต์หรือคำสั่งที่กำหนดไว้ล่วงหน้า อย่างเช่น การปรับแต่งไฟล์มัลติมีเดียตามเวลาที่กำหนดครับ การถ่ายภาพหน้าจอ ตัว FFmpeg ก็จะสามารถถ่ายภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ และบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอหรือรูปภาพได้ครับ และตัวนี้ก็ยังสามารถปรับพารามิเตอร์ได้หลายรูปแบบครับ จะสามารถใช้พารามิเตอร์หลายรูปแบบเพื่อปรับแต่งและแปลงไฟล์มัลติมีเดียตามความต้องการของผู้ใช้เลยครับ ในส่วนของข้อดีและข้อเสียของ FFmpeg นะครับ ข้อดีก็คือตัวโปรแกรมจะเป็น Open Source FFmpeg เป็นโปรเจกต์ Open Source ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและสามารถนำไปใช้งานได้ฟรีครับ นักพัฒนาสามารถปรับแต่งและพัฒนาต่อยอดได้ตามความต้องการเลยครับ มีความยืดหยุ่นสูง FFmpeg สามารถทำงานกับหลายรูปแบบไฟล์ และปรับแต่งการเข้ารหัสต่างๆ ได้ครับ ดังนั้นคุณสมบัติของมันสามารถใช้กับงานที่หลากหลายได้ครับ มีประสิทธิภาพดี ตัว FFmpeg มีการปรับแต่ง และการเพิ่มประสิทธิภาพที่ต่อเนื่องทำให้เป็นเครื่องมือที่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ก็จะมีความซับซ้อนครับ อาจจะซับซ้อนสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์ในการตัดต่อภาพและเสียงนะครับ การเรียนรู้โปรแกรมนี้ก็จำเป็นต้องใช้เวลาครับ เนื่องจากว่าตัวโปรแกรมมีความซับซ้อนของการทำงาน การเรียนรู้การใช้งานอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าเครื่องมือปกติที่มันใช้งานง่าย ๆ ครับ การดาวน์โหลดและติดตั้งตัว FFmpeg นะครับ ก็ให้เรามาที่ส่วนของตัว Windows นะครับ แล้วก็เลือก Windows Build by บี ที บี เอ็น ครับ จากนั้นก็เลื่อนหาตัวที่เป็น Windows นะครับ ก็ดาวน์โหลด ผมอันนี้กดตัวนี้ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อย่างผมจะดาวน์โหลดไปแล้วครับ เสร็จแล้วเราจะได้มาเป็นไฟล์ zip ก็ให้เราแตกไฟล์ลงใน ไดรฟ์ C แล้วก็ Program Files นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น FFmpeg นะครับ ของผมพอแตกไฟล์มาก็เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าที่ ตัว edit the system environment variable นะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของ environment variable นะครับ ในส่วนของ system variable ให้เราเลือกที่ path นะครับ ทำการ edit จากนั้นเราก็เพิ่มในส่วนของตัว path ของตัวโฟลเดอร์ FFmpeg เข้าไปนะครับ ก็กด new ก็วางได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะเช็คว่าตัว FFmpeg ได้ติดตั้งหรือยังนะครับ ก็จะใช้เข้า ซี เอ็ม ดี ก่อนครับ แล้วก็พิมพ์ว่า FFmpeg ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะบอกเวอร์ชันแล้วก็ขึ้นเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบแปลงไฟล์ เอ็ม พี สี่ เป็นไฟล์ เอ วี ไอ นะครับ โดยคำสั่งที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ FFmpeg ตามด้วยลบ i แล้วก็เป็นชื่อชื่อของไฟล์ เอ็ม พี สี่ ครับ หรือถ้าเป็น format อื่นก็จะเป็นอย่างถ้าเป็น เอ วี ไอ ก็อาจจะเป็น input dot avi อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อของตัวไฟล์ที่เราต้องการนะครับ อย่างอันนี้ก็จะตั้งเป็น output dot avi นะครับ ก็คือจะแปลงตัว input เป็นตัว output dot avi ครับ แล้วก็เข้า ซี เอ็ม ดี ที่ตัวหน้าโฟลเดอร์นั้นได้เลยครับ จากนั้นเราก็ใส่คำสั่ง FFmpeg ขีด i แล้วก็ชื่อไฟล์วิดีโอของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น input dot เอ็ม พี สี่ นะครับ ส่วนชื่อผมจะตั้งเป็น test output dot avi นะครับ นี่ครับก็จะทำการแปลงเป็นตัว test output dot avi เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆของการทดสอบการแปลงไฟล์ เอ็ม พี สี่ เป็น เอ วี ไอ นะครับ ก็ยังมีฟังก์ชันอีกมากมายที่ตัวนี้สามารถทำได้ครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ